ตอนนี้เราก็มาถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
นั่นดูดิ บอกแล้วว่ามันสามารถหาของกินในป่าได้ มันแก่แล้วใช่ไหม ทำไมต้องให้อาหารมัน มันมาโชว์ให้มดเห็นน่ะ เมื่อกี้มันไปแอบเลยโอ้ดูมันกิน
แล้วก็มันกินกล้วย
มันกินหมดทุกอย่างเลย มันกระโดดแล้ว
มันสไปเดอร์แมนจริง
ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมให้อาหารช้างนะคะ ก็จะเอาต้นหญ้าให้ค่ะ ต้นหญ้าที่ชอบหญ้าเอ้ยที่ช้างชอบกิน นะคะ กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย
2 ชั่วโมงนะครับ อยู่ในความเร็วอยู่ที่ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
20 ปี มันเป็นช้างเพศผู้ที่มีงานะครับเราจะเรียกว่าเป็นช้างพลายนั่นเองครับส่วนที่ช้างเพศพลายนำหน้าเราเรียกว่าช้างดื้อนั่นเองครับส่วนทางซ้ายนะครับ เพศผู้ที่ไม่มีงาครับเราจะเรียกว่าช้าง10 ดอนะครับ มีช้างซ้ายว่า10 ดอแล้วก็ช้างพลายและดื้อช้างเพศเมียทั้งหมดเราเรียกว่าเป็นช้างขาวนะครับช้างขาวดื้อเช่นกันนั่นเองครับส่วนสัปดาห์ในการเรียกจำนวนช้างนะครับช้างพลายจะเป็นช้างที่ เราจะเรียกช้างตัวนี้10 ดอกจากฝีมือมนุษย์นะครับเราจะเรียกว่าเป็นตัวนะครับ
ไข่ก็ประมาณ 27 ถึง 31 วัน
ฟลามิงโก้
อายุเฉลี่ยก็ประมาณ
ฟลามิงโก้
30 ถึง 40 ปี
นี่ฟลามิงโก้ตัวใหญ่
จะกินพวกแพลงก์ต้นกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆเป็นอาหาร บินได้นะฮะ แต่อยู่อย่างนี้บินไม่ได้นานวิ่ง
พี่อุ่นมาดูอะไรลูก ดูอะไร ยีราฟมากินขนม กินขนมครับ
ตรงนี้ก็เป็นยีราฟนะคะเนี่ย กับนกกระจอกเทศ นี่อันอยู่ใกล้ๆเราอยู่ตรงนี้ค่ะนี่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  นี่อยู่ใกล้สุด นี่ก็ลิงนะคะนี่ก็ลิงนะคะ เราเจอลิงด้วยนี่ นะคะเขาอยู่แบบเหมือนตามธรรมชาติเลยค่ะเนี่ย นี่โหนโชว์อีกโหนโชว์อีก รู้ว่ามีคนดูโหนโชว์อีก นี่ก็ถ้ำสิงโตค่ะ แล้วก็ถัดมาแล้วก็มองไปก็เห็นสิงโตค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่นี่ นนอัปเดต นอนสบายใจเหลือเกิน น่าอิจฉาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นการพาเหรดของ เพนกวินค่ะกำลังเดินมาต่อแตะต่อแตะต่อแตะแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะ
เชิญครับขยับมาครับขยับเข้ามาครับเหยียบพรมสีแดงแล้วขยับเข้ามาด้านในนะครับเหยียบพรมสีแดงแล้วขยับเข้ามาด้านในนะครับ
มันลุมเลย
เชิญทางด้านในอย่าป้อนอาหารใกล้ๆถ่ายรูปใกล้ๆสนใจเชิญนะครับ
เราซื้อปลาไหม
ไม่มีที่ไหนให้ได้ใกล้ขนาดนี้อีกแล้วนะครับสนใจเชิญได้นะครับ
สนุกเหรอครับ สนุกว้าวไหมลูก ว้าว ว้าว โอ้